หมอนทองกรอบนอกนุ่มใน
โห ทุเรียนเจ็ดสิบเก้าบาท
ทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ
ฮะ
ก็ห้าร้อยเจ็ดสิบยังไงล่ะคะ
คอยดูนะฉันจะประจานร้านพวกเธอ
เอาเลยอยากทำอะไรก็เชิญเลยจ้ะเอาสิ ทุเรียนจ้าทุเรียนหมอนทองกรอบนอกนุ่มในหวานหวาน
ทุเรียนไหมคะ หอมหวานอร่อย แกะสดๆเลยนะคะ
โห ทุเรียนเจ็ดสิบเก้าบาทซื้อไปฝากแม่ดีกว่า
ทุเรียนไหมจ๊ะ ทุเรียนจ้าลูกนี้ก็ได้นะจ๊ะ
ราคาตามป้ายเลยจ้ะ
เลือกให้หน่อยได้ไหมครับพอดีฉันเลือกไม่เป็นนะคะเอาลูกดีๆนะคะ
แหม ร้านของฉันอะดีทุกลูกเลยค่ะเดี๋ยวฉันเลือกให้ก็ได้ค่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นเอาลูกนี้แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะลูกนี้แหละค่ะ
แกะเลยไหมคะ
แกะเลยก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันชั่งให้ ชื่อ อุ้ย สองโลแปดอีกนิดเดียวจะสามละงั้นสามโลเลยแล้วกันนะคะ อ่ะแม่ บอกเลยจ้ะ
นี่หนู อย่าจิ้มนะ ถ้าจิ้มอ่ะต้องซื้อเลยนะ
อ๋อเหรอคะถ้าอย่างนั้นคิดเงินเลยก็ได้ค่ะ
ได้สิคะสักครู่นะคะ อ่าทั้งหมดสามโลคูณสาม ทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ
ฮะ เท่าไหร่นะคะ
เอ้า ก็ห้าร้อยเจ็ดสิบยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวนะคะ ทุเรียนสามกิโลไม่น่าจะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะก็ไหนเมื่อกี้บอกว่าราคาตามป้ายไม่ใช่เหรอคะ
ก็ตามป้ายไง อืม ฉันก็ขายตามราคานี้แหละ
แล้วทำไมป้ายนี้ถึงเขียนเจ็ดสิบเก้าล่ะคะ
นี่คุณเข้าใจผิดแล้วทุเรียนเจ็ดเก้าเนี่ยชื่อร้านของฉันเอง
ฮะคุณทำแบบนี้คนอื่นเขาก็เข้าใจผิดหมดสิคะ
นี่คุณนี่มันชื่อร้านของฉันนะฉันจะตั้งชื่ออะไรมันก็เรื่องของฉันไหมล่ะ
ก็จริงอยู่ค่ะแต่คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกนะคะหลอกลวงผู้บริโภคชัดๆอ่ะงั้นฉันไม่เอาแล้วค่ะ
นี่ไม่ได้นะ ของซื้อของขายอ่ะแล้วฉันจะกรีดไปแล้วด้วย ฉันจะไปขายใครล่ะ
เอาก็ชื่อร้านคุณทำให้ฉันเข้าใจผิด แล้วทำไมฉันต้องซื้อด้วยอะคะ
นี่คุณคนอื่นเนี่ยที่เขามาซื้อร้านฉันน่ะก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรฉันเห็นมีแต่คุณคนเดียวนี่แหละที่มีปัญหารีบจ่ายเงินมาซะดีๆดีกว่า
ก็ได้ค่ะต้องแกะนะคะ สแกนจ่าย
อืม
ป้าคะลูกนี้ค่ะไม่ใช่ลูกนี้ เรียบร้อยค่ะ
แค่เนี้ย แม่รีบให้เขาไป รีบๆซื้อแล้วก็รีบๆไปด้วยล่ะยืนขวางทางจะขายของ ทุเรียนจ้า
อ่ะ
ทุเรียนทุเรียนจ้าทุเรียน
โห พอได้เงินฉันแล้วพูดจาแบบนี้เลยเหรอ คอยดูนะ ฉันจะประจานร้านพวกเธอ
เอาเลยอยากทำอะไรก็เชิญเลยจ้าเอาสิ
ได้ นี่นะคะทุกคน ฉันมาซื้อทุเรียนร้านนี้ ป้ายติด เจ็ดสิบเก้า แต่ขายจริงโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบ แบบนี้เรียกว่าหลอกลวงไหมคะ
ถ่ายเลยจ้าถ่ายเลยแม่ไปยืนใกล้ๆถ่ายเห็นหน้าด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะปักพิกัดให้ฉันด้วย
ถ่ายเสร็จยังถ่ายเสร็จแล้วก็รีบไปซะ
ดูนะคะ มารยาทของแม่ค้าร้านนี้ ใครอย่าได้มาหลงซื้อนะคะ ฉันมาครั้งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เสียเวลา
เชิญเลยจ้าลูกค้าปัญหาเยอะแบบเนี้ยฉันก็ไม่อยากขายเหมือนกันไปซื้อเสร็จแล้วก็ไปสิถ้าไม่ไปเนี่ยต้องทุเรียนนี่ทาให้ไปสิ ทุเรียนจ้าทุเรียน เจ็ดสิบเก้าบาทแค่นั้นค่ะ
แกะสดๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุเรียนไหมจ๊ะทุเรียนโลละร้อยแปดสิบเลยนะจ๊ะทุเรียนไหมคะ
พ่อหนุ่มทุเรียนไหมจ้าทุเรียนเจ็ดเก้าจ้า
แวะดูก่อนได้นะคะทุเรียนอร่อยเนื้อดีเปลือกบางมากเลยค่ะ
อืมทุเรียนเนื้อสวยมากเลยนะครับ
ลูกค้าชอบทานแบบไหนคะเดี๋ยวฉันเลือกให้ค่ะ
อ๋อผมอยากได้แบบลูกใหญ่ๆกรอบนอกนุ่มในครับ
ได้ค่ะ ลูกนี้กำลังดีเลยค่ะ
เอาลูกนี้ก็ได้ครับ
ทุเรียนสามโลค่ะ
ครับ แล้วทุเรียนในแพ็คนี้เนื้อประมาณไหนล่ะครับ
อ๋อลองเอานิ้วจิ้มดูได้เลยค่ะ
ครับ งั้นผมเอาแพ็คนี้ด้วยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ทุเรียน โลละร้อยแปดสิบบาทสามกิโลเป็นห้าร้อยสี่สิบบาทค่ะแล้วก็อันนี้หนึ่งแพ็คหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะทั้งหมดเป็นเจ็ดร้อยบาทค่ะ
ได้ครับ นี่ครับ
ถ้าเกิดเนื้อมีปัญหาอะไรสามารถเอามาคืนได้นะคะร้านเรายินดีค่ะ
ได้ครับ ร้านคุณนี้บริการดีจังเลยนะครับ ไม่เหมือนอีกร้านหนึ่งบริการลูกค้าก็ไม่ดี พูดจาไม่ดี แถมราคายังหลอกลวงผู้บริโภคอีก ดีนะผมไม่ลงไปซื้อ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่เธอทุเรศเกินไปหรือเปล่ามาขายตัดราคาแบบเนี้ยแล้วร้านฉันจะขายได้ยังไง
ก็ยังดีกว่าหลอกลวงแบบพวกคุณนะคะแล้วอย่างที่ตรงเนี้ยฉันก็มาขายก่อนพวกคุณอีก
แล้วยังไงอ่ะเธออิจฉาพวกฉันเหรอต่างคนก็ต่างทำมาหากินไปสิ
ไปเถอะลูกอย่าเสียเวลากับนางเด็กนี่เลยเราไปปอกทุเรียนแพ็คขายลูกค้าดีกว่า
จริงด้วยค่ะตอนเย็นลูกค้ายิ่งเยอะๆอยู่ไปค่ะ แม่ทำไมวันนี้เราขายไม่ได้เลยอะลูกค้าหายไปไหนหมดอะเมื่อวานเรายังขายดีกันอยู่เลยอะ
นั่นน่ะสิลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย เนี่ยทุเรียนก็สุกหมดแล้วเนี่ย
ทุเรียนไหมจ้าทุเรียนจ้า
ทุเรียนเจ็ดเก้าจ้า
ทุเรียนลวงโลกนะสิไม่ว่า ไม่ได้หรอ
หมอนทองไหมจ้าเนื้ออร่อยอร่อยโลละร้อยแปดสิบเลยจ้า เอาไหมจ๊ะ ลองดูอันนี้ก็ได้ค่ะ
แม่มาค่ะนี่เธอเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรบอกว่าร้านฉันหลอกลวงงั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ คนเขาเห็นคลิปไปหมดแล้วนี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
คลิปอะไรอ่ะ
ก็คลิปที่คุณหลอกลวงคนอื่นว่าขายทุเรียนถูกไง คนดูเป็นล้านเลยนะยังไม่เห็นอีกเหรอ ฉันเอาพวกนี้นะคะ เดี๋ยวสแกนจ่ายค่ะ
ทำไงดีอะแม่คนรู้กันหมดแล้วเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ เขาไม่ใช่รู้อย่างเดียวนะเขายังจำหน้าเราสองคนได้อีกอ่ะแล้วเราจะไปขายอะไรกันดีล่ะทีนี้
แม่คนแก่เขาน่าจะไม่รู้เรื่องอะไร ทุเรียนค่ะทุเรียนเจ็ดเก้าจ้า
โลละเจ็ดสิบเก้าเหรอ
ก็ราคาตามป้ายนั่นแหละค่ะ
โลละร้อยเก้าสิบใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะเอากี่โลดีคะ
หลอกลวงคนเขารู้กันหมดแล้วไปแม่ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
เออลูกค้า ตายแล้วแม่ขนาดคนแก่ก็ยังรู้ขนาดเนี้ยแล้วเราจะไปหลอกขายให้ใครดีอะ
ทุเรียนหมอนทองไหมจ๊ะโลละร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
เอาลูก เอาไปเรียนหน้าโล
ถ้าขายไม่หมดเนี่ย เราไม่มีเงินซื้อของใหม่แล้วนะ กำไรที่ได้มา แม่ก็ใช้ไปหมดแล้วด้วย
โอ๊ยตายแล้วแม่แล้ว หนี้หนูอีกตั้งเยอะอ่ะโอ๊ยแล้วทำยังไงดีอ่ะ ทุเรียนทุเรียนไหมจ๊ะ ทุเรียนเจ็ดเก้าจ้า ตาย